หลังเฟ้นหามานานในที่สุดบทนันทนัทนางเอกละครเรือนริษยาก็ตกเป็นของสาวน้ำตาลพิจักขณาที่มาประกบคู่ปอทฤษฎีในบทนายทหารเป็นครั้งแรก ซึ่งพี่ตุ๊กจันจิราแห่งค่ายดวงมาลีมณีจันทร์ขอจับทั้งคู่เปลี่ยน character มาถ่ายทอดเรื่องราวโศกนาฏกรรมความรักความแค้นจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก โดยรุ่นพ่อได้ห้านักแสดงมากฝีมือที่หวนมาเจอกันอีกครั้ง ดอมเหตระกูลกับบทหนุ่มผู้ทะเยอทะยานชื่อเสียงเงินทองและความรักที่มีภรรยาถึงสี่คน คือพี่แดงธัญญา เข็มรุจิรา เบนซ์พรชิตา และตุ๊กตาอินทิรา งานนี้ก็สร้างความแค้นใจให้กับสาวเบนซ์เมื่อแฟนหนุ่มมิกบรมวุฒิต้องมาเล่นเป็นรุ่นลูกค่ะ
สวัสดีครับคุณอาทั้งหลายครับ
เร็วๆค่ะมาจับว่า
สวัสดีครับ
น่าเห็นไหมนี่ไง
สวัสดีครับคุณอานะฮะคุณอาทั้งหลายคุณอาสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
เร็วมาก
ครับ ไม่รู้อะไรแต่รู้แค่ว่า
อ่าไปสัมภาษณ์กันสองคน
อันนี้เล่นเป็นรุ่นพ่ออันนี้เล่นเป็นรุ่นพ่อนะครับ
โอ้โหรุ่นพ่อมัน
ซึ่งเคยเราเราเคยเล่นเป็นเพื่อนกันนะครับเคยเล่นเป็นเพื่อนกันหลายเรื่องด้วยส่วนอันนี้ก็โอ้นี่ก็ก็เพื่อนกันนี่ก็เพื่อนส่วนนี้เพื่อนเพื่อนมากแต่เล่นเป็นรุ่นแม่ครับที่ดูก็แล้วกันไม่เล่นเป็นเพื่อนพี่ปอทฤษฎีครับอยากจะมาบอกแค่นี้เลยไปละสวัสดีครับนี่รุ่นหลานครับ
ภูมิใจมากเลยนะ
ภูมิใจมากรุ่นหลานขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับ
เรื่องราวมันเข้มข้นนะ
ครับผม
เราต้องเรียกนักแสดงที่มีฝีมือเอากลับมาเจอกัน ส่วนน้ำตาลเนี่ยเขามีเอ่อมีมีมี character ที่ตรงกับเอ่อตัวนางเอกนะคะที่ชื่อนันทนัท
ค่ะ character ค่อนข้างจะตรงกับตัวตาลที่แบบว่าเอ่อค่อนข้างที่จะสู้คนแล้วก็เอ่อคล่องแคล่วว่องไว
สำหรับเรื่องนี้ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ท้าทายนะครับกับ character ที่ค่อนข้างที่จะไม่เคยไม่เคยรับบทอย่างนี้มาก่อนนะครับคือเป็นทหารแล้วก็ เป็นคนสุขุมนะครับแล้วก็เป็นคนที่เก่งมากในเรื่องของของการต่อสู้เรื่องของชั้นเชิงต่างๆ
เรื่องนี้ยังได้สองนักแสดงหน้าใหม่น้องจูนปริชาติและสายลับวีรชัยเด็กบ้านคนใหม่ของปิ๊กชันฉลาดผู้จัดการซุปตาดังเจมส์จิรายุมาร่วมแสดงในรุ่นลูกกับบทแฟนต้าและทีเพื่อนของนางเอกค่ะสำหรับเรือนริษยาได้ผู้กำกับมากฝีมือชนะคาประยูนนั่งแท่นกำกับโดยเตรียมเปิดกล้องถ่ายทำ สิบห้า กรกฎาคมนี้ค่ะโสภิดาสุขันโทรายงาน